เกวลินมาเกวลินมาก่อนลูก
อ่า
เอ้ย
เอวาลิน
อ๋อ หันหน้าทางนู้นหันหน้าไปทางนู้น
เออหันมานี่
ต่อไปก็ไล่เลขที่มาเลยลูกต่อไป
ทางนี้นะคะทางนี้นะคะ หนึ
วัด่
งสองสามค่ะโอเคค่ะ
ธนาวุฒิมาลูกธนาวุฒิ
เอาเรียงลำดับมา
ธนาวุฒิมาลูกมา
อ่า ได้ทุกคนครับ
คนละช่อลูก
คนละช่อ
ต่อหลังมาเลยทรงวุฒิทรงวุฒิมานี่ลูกทรงวุฒิมานี่ติ๊กมา
ยืนเลยครับยืนเลย ไปข้างหลังเลยครับ
ติ๊กก่อนทรงวุฒิ
อ้อมหลังไปไหมโอ้โทษ
การนี้
โอ้โทษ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  อ้อมหลังอ้อมหลัง
เอาใจด้วย
ไปยืน ไม่ได้แล้วครับโอเคครับ
มองกล้องนะคะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ยืนนำพอเลยที่หลังผู้ใดล่ะ
เอาดีใจนำเลย
มองกล้องนะคะ หนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ต่อเลยครับต่อเลย
สมมติไปเลยครับ นี่ซับเกวลินเกวลินรับไปแล้วนภัสสรนะครับต่อเลย นภัสสรพัสริน
ใครจะให้ดอกไม้ใครครูต่อก็ได้นะชอบจะเอาไปจัดอยู่ที่บ้าน
หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ โอเคค่ะ
อยากได้ดอกไม้บอ
ค่ะ
พัสริน
อยากได้ดอกไม้ ต่อก็ได้
นภัสสรพัสริน พีรดา
มองกล้องนะคะหนึ่งสอง โอเคค่ะ
ต่อเลยครับต่อเลย
พีรดาเอารางวัลแล้วก็
ท่านผู้ใหญ่ลูกสามท่านท่านผู้ใหญ่ลุกมาลุกมาท่านผู้ใหญ่ทั้งสามท่าน
เชิญครับเชิญท่านผู้ใหญ่
เป็นตัวแทน
ให้ผู้ใหญ่แหละนะจ๊ะ
คณะคุณครูครับอย่าเพิ่งไปเด้อถ่ายรูปก็
ลิลิต
นักเรียนก่อน
ลีเอาไปเลยลูก
ทางผู้ปกครองก็อย่าเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวให้ถ่ายรูปกับคุณครูก่อนนะครับ
มองกล้องก่อนนะคะมองกล้องก่อนหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
ผู้ใหญ่
ไปลูกเปิด
เป้ยเป้ย
มองกล้องนะคะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ผู้ใหญ่ก่อน
มองกล้องค่ะหนึ่งสองสาม
ส่วนคุณแม่ก็มอบให้ที่ละค่ะคุณแม่ผู้ใดอยากมอบก็สิได้ถ่ายรูปที่ละค่ะคุณแม่
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนถ่ายทีเดียว เนี่ยครับเดี๋ยวใจเย็นๆ
มองกล้องนะลูก
เดี๋ยวให้ประธานก่อนถือไว้
มองกล้องค่ะหนึ่งสองสาม
จ้าพวกมาไล่ไว้อยากได้เด้อบัดนี้
ไม่มีเกณฑ์เลย มาเหลือไหม
ตัวแฟนมาจังได
คนหนึ่งคนหนึ่ง
นั่งหน่อยเอาให้ได้
หนึ่งสองสาม
ครับขอบคุณท่านประธานครับที่มอบดอกไม้
อ่ะ คนหนึ่งติดภารกิจ